สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สองสาม วันนี้เป็นยังไง ว้าว กรี๊ดค่ะ ชาวราศีสิงห์ ว้าว สักครู่นะคะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ Success Success จริงๆ ไม่มีสิ่งใดที่ชาวราศีสิงห์ทำไม่ได้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ งดงามมาก Unicorns เหมือนไพ่ต้องการจะบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาของเกมที่แตกต่างจากจากชีวิตที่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 เจอนะคะ เหมือนกับว่า time to get out and have fun ชาวราศีสิงห์ คุณต้องหาความสุขสนานกับตัวเอง คุณต้องออกไปรื่นเริงร่าเริงกับตัวเอง คุณต้องเป็นคนที่สดใส คุณต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำที่ที่เริงร่าประสบความสำเร็จ มี attitude ที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอยู่ในความท้าทายการแตกต่าง แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมา สมมติว่า สมมติว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันคาดการได้หรือมันอะไรได้ หรือเป้าหมายอะไรบางสิ่งอย่างที่แบบน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าช่วงนี้หรือว่าแบบยุคสมัยเนี้ยมันอาจจะเป็นบางสิ่งที่เราต้องแบบสู้อีกแบบหนึ่งอะ work smart อะค่ะ good plans แล้วก็ hard work เพราะ unicorns คุณอาจจะต้องใช้สัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น หรือใช้ความนิ่งความสงบตัวเองมากขึ้น ใช้ความเป็นสีสันอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ active hard work good plans อะไรแบบนี้นะคะ well ค่ะ เพราะว่าสัญญาณของคุณคือความมั่งคั่งจริงชาวราศีสิงห์ คุณกำลังได้ได้เงินก้อน ได้หยิบจับของชิ้นใหญ่ คุณกำลังมั่งคั่ง มั่งคั่ง มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสุขภาพการเงินที่ดี สุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ อย่างที่บอกว่า work smart hard work and good plans และ negative protect from negative จงปกป้องตัวเองนะคะ อะไรบางสิ่งอย่างที่ที่เราแบบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆบางทีมันไม่ได้แล้ว มันต้องมีการเปลี่ยนการวางแผนใหม่นะคะ ด้วยสู้กับยุคสมัยนี้ที่โจทย์ยากขึ้น แล้วก็ผลักอะไรลบๆออกไป แต่แต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็นแบบสิ่งลบๆอะเราอยู่กับมัน แล้วเราอาจจะได้ไอเดียจากจากเหตุการณ์นั้นหรือว่าสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ Tower ค่ะ Success with effort ความพยายามจะทำให้ประสบความสำเร็จ และมันทำให้เราหนักแน่นเข้มแข็งมาก เพราะนี่คือ work and success คุณกำลังสร้างสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ง่ายๆ ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ The Tower สวยงามมาก บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะแบบข้ามสเต็ปชีวิตไป ข้ามการวางแผนอะไรบางอย่างไป แบบนี้อาจจะให้เราถอยกลับมาได้แบบตั้งหลักใหม่ คิดวางแผนใหม่ หรือแบบ เราอาจจะแบบมีโปรเจกต์ใหญ่ แต่ว่าเราเราไม่สามารถที่จะทำตู้มได้เลย หรือว่าทำตามขั้นตอน แล้วอาจจะสร้างเล็กๆเล็กๆที่มันสะสมประสบการณ์เล็กๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งจริงๆ หรืออะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณเปลี่ยนไปด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ หรือคุณกำลังมีสัญญาณมีสัญญาณ สัญชาตญาณบางอย่างในตัวเองที่แม่นยำมากขึ้น หรือว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น หรือว่าท้าทายตัวเองมากขึ้น อาจจะด้วยประสบการณ์ด้วยการเติบโตที่มากขึ้นด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างที่คุณมองบางสิ่งหลายอย่างในชีวิตช่วงนี้ยุคสมัยนี้กว้างมากขึ้นแบบนี้นะคะ ด้วยความสมัยใหม่ทันสมัยบางอย่างด้วยค่ะ ทีนี้มาขอขยายความชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามเหรียญใบแรกเลย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วง สองสาม วันนี้เป็นยังไง คุณทำงานหนักชาวราศีสิงห์นะคะ และสามเหรียญก็ตอบโจทย์อยู่แล้วสำหรับ โอ้โห ราชินีไม้เท้าไฟ นี่คือไฟ นี่คือคุณเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณเด็ดเดี่ยวมาก หนึ่งถ้วย ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ คุณ smart มาก คุณ คุณ work smart คุณมี goals ของคุณ คุณมีเป้าหมาย คุณมี plan ของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณกำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ทำสิ่งนั้นให้ให้เกิดเป็นโครงสร้างความจริงให้ได้ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณมีคุณมี plan ที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว โครงสร้างบ้าน โครงสร้างความสำเร็จของคุณ คุณกำลังต่อยอดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดนะคะกับชีวิต ทำแบบใหม่แก้ใหม่นะคะ ไม่สำเร็จก็แก้ใหม่ วางแผนใหม่ ทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง เป็นชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หรือว่าการรอบคอบอะไรบางสิ่งอย่างการปรึกษาหารือหาข้อมูลอะไรบางอย่าง ในชีวิตของคุณที่สำคัญมากๆด้วย เพราะฉะนั้นอยากที่จะบอกว่าราชินีไม้เท้าคือ smart ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณเป็นผู้ชายที่เป็นพลังงานชาวราศีสิงห์แน่นอน คุณ smart คุณเก่ง คุณมีไฟ คุณมีพลัง คุณมีความสำเร็จนะคะ คุณมีแรงกระตุ้นแรงกระตือรือร้นกับตัวเองมากๆ ฉะนั้นนี่คือหนึ่งถ้วยความสำเร็จ ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็น new beginnings เป็นการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ถ้า คือคุณรู้ว่าคุณจะจัดการตัวเองได้ยังไง เชื่อว่าคุณกำลังแบบมั่นใจในตัวเองมากๆ คุณกำลังได้ ได้งาน ได้จ็อบ ได้ความสำเร็จ ได้ ได้มี plan หรือว่าการวางแผนใหม่ๆในตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณสู้ตัวเองแบบสุดใจมากๆในตอนนี้ ที่คุณจะแบบ ทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จให้ได้ ทำโปรเจกต์นี้ให้ได้ หรือว่าสร้างโปรเจกต์ใหม่มา สร้างงานใหม่ขึ้น สร้างอาชีพใหม่ของตัวเองเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า มันคือความสุข ตามหาความสุขของคุณให้เจอนะคะ ตามหา passion ของคุณให้เจอ ตามหาความฝันของคุณให้เจอ เพราะนี่คือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะก้าวไปสู่การเงินที่มั่งคั่งมากๆ ชาวราศีสิงห์ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณทำงานหนัก คุณปกป้องตัวเอง คุณมีโครงสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ ภายในของคุณต้องการความสุขความเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง อาจจะมีทรายบางอย่างในสัญชาตญาณของคุณเกิดขึ้น อาจจะมีทรายจากความฝันของคุณด้วยทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณกำลังได้พบเจอความรักด้วย อาจจะมีความรักเข้ามาหาคุณ อาจจะมีความสุขเกิดขึ้น แปดดาบเกิดขึ้น ราชาถ้วยเกิดขึ้น เชื่อว่า The Emperor คุณมีไกด์จากใครบางคนที่มีความเก่งความสามารถ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไกด์ให้ไอเดียให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในงานในการตัดสินใจของคุณนะคะ และเชื่อในสัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจบางอย่างที่คุณจะรับหรือไม่รับ นั้นเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนกับว่า คุณกำลังได้พัฒนาตัวเองไปสู่ระดับของความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จริงๆ ใน ในความสามารถในทิศทางของการเป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าการได้ทำธุรกิจหน้าที่การงานที่ ที่ success มากๆเลยนะคะ มันคือสัญญาณของความสำเร็จมากๆ ห้าเหรียญ ห้ามใจดีเกินไป นะคะ อาจจะความใจดีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันไร้ค่า เพราะฉะนั้นทำบุญทำทานโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครในเรื่องของการหยิบยืมเงินนะคะ จะทำงานทำธุรกิจอะไรก็สัญญงสัญญา ทำงานเป็นทีมเวิร์กไปสู่ Dream Team ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณกำลังทำงานคนเดียวแน่นอนคุณจะต้องใช้ไอเดียความสามารถใช้ความอดทน ใช้การบ่มเพาะใน ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แต่ถ้าทำงานเป็นทีมแต่ว่าทีมแตกแยกมันก็ไปไม่สู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทำงานเป็นทีมเวิร์กสู่ Dream Team งานคืองานสัญญาก็คือสัญญาธุรกิจก็คือธุรกิจเพื่อนก็คือเพื่อนนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายไม่ว่าใครจะมาหยิบยืมเงินนะคะ The Hermit เชื่อว่าภายในจิตใจของคุณต้องการความสุขความสงบ เพื่อที่จะทำให้เข้าถึงความสำเร็จภายในของคุณมากขึ้น The Fool คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปสู่ อิสรภาพของตัวเองนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น การค้นหาตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ก้าวต่อไปด้วยความสำเร็จสู้ห้าไม้เท้านะคะ วางอะไรที่เป็นความขัดแย้งลงค่ะ แล้วก็เริ่มต้นวางแผนในเรื่องของการเงินใหม่ แล้วก็การงานใหม่นะคะ นี่คือสองไม้เท้า คุณกำลังสู้ คุณกำลังวางแผน คุณกำลังสร้างชีวิตไปสู่อนาคตที่ดีกว่า หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด The High Priestess แล้วก็สองไม้เท้า เห็นไหมคะ อนาคต เปิดประตูให้คุณก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงินนะ เป็นความสำเร็จ เป็นการเดินทาง การเดินทางสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายไปสู่ในทิศทางใด เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายคุณมากๆเลย วางแผนให้ดีค่ะ สู้และวางแผนให้ดีเรื่องของการเงิน รายรับรายจ่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะต้องทำยังไง แล้วก็วางอะไรที่เป็นความอีโก้ ความโกรธ แข่งขันกับตัวเองดีที่สุดเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้เข้าถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในเรื่องของพัฒนาอารมณ์ แล้วก็ในด้านจิตวิญญาณคุณวุฒิวัยวุฒิของคุณที่สูง แล้วก็ในระดับต่อไปที่คุณกำลังได้เผชิญนะคะ ชาวราศีสิงห์ คิดบวกไว้ remain positive ใจเย็นๆจะมีโอกาสหรือมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาท้าทายคุณ forgiveness การให้อภัย ปล่อยวาง อะไรที่ยึดติดไว้ไม่มีความสุขปล่อยวาง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา ตัดสินใจอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข Ask for help คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือว่าคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ Take action not the right time ยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีบางช่วงจังหวะที่ต้องรอก่อนนะคะ แล้วก็นี่คือ a year from now หนึ่งปีนับจากนี้ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไร คุณมีการวางแผนอะไร ลุยเต็มที่ เชื่อว่าความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ สวยงามมากๆ ใจเย็นๆค่ะ Within the next few weeks อะไรบางอย่างอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงและทำให้คุณได้ตัดสินใจ หรือการโยกย้ายนั้นจะเกิดขึ้นไม่นาน เพราะว่าหนึ่งปีนับจากนี้มันก็ไม่นานเลยใช่ไหมคะ สู้ค่ะ ลุย ใจเย็น ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจา ค่อยๆที่จะหาทางออกในเรื่องราวนั้นๆ เชื่อว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เยอะมากมาย เพราะว่าสองไม้เท้าเกิดขึ้น วันนี้สวัสดีค่ะ